รถยนต์วีโก้คันนี้มาด้วยอาการสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเช้าๆมีเสียงดังผิดปกติ ถ้าเราวิ่งไปก็เสียงดังนั้นก็ยังไม่หาย สาเหตุและการตรวจเช็คแบบไหนเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทก่อนครับ เสียงเครื่องยนต์ก็จะดังผิดปกติเสียงดังโคกคากโคกคากนะครับ จุดเช็คจุดแรกที่ช่างต้นแนะนำให้ตรวจเช็คเนี่ยมาดูใกล้ๆตรงนี้ ให้ดูตรงที่บริเวณปั๊มน้ำนะครับนี่ ถ้ามีคราบสีชมพูเห็นไหมครับนี่ การตรวจเช็คจุดแรกเลยนี่ดูใกล้ๆนี่ให้จับที่ใบพัดนะครับตอนที่เครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ให้โยกดูครับนี่เห็นไหม ถ้ามีอาการโยกได้แบบนี้ แสดงว่าปั๊มน้ำเสื่อมสภาพจากการใช้งานรีบเข้าพบช่างทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำให้โดยด่วนอย่าฝืนใช้งานนะครับเพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์ฮีท เครื่องพัง แก้ปัญหาตรงจุดจบหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า